สวัสดีครับน้องแตงโม
สวัสดีค่ะพี่ป๋อง
นี่ได้ข่าวว่ามาที่ร้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมีใครมาบ้างมีแตงโม
มีแตงโมมีพี่โน้ตเล่นพิเรนแล้วก็น้องกวางแตกเลือดอะค่ะ
ไม่ได้เจอกันเลยอ่ะ ไม่ได้เจอกันเลยอ่ะนะครับเพราะว่าวันนั้นพี่น่าจะติดถ่ายรายการมั้ง
ค่ะ
แล้วมากัน 3คนมาตอนกี่โมงครับ
ค่ะ หนูว่าไปถึงที่ร้านอะตั้งแต่2
ครับ
ทุ่ม
2 ทุ่มแล้วก็กลับตอนกี่โมง
ใช่ ปิดรายการเลยค่ะตี 3
<laughs> จริงเหรอแล้ววันที่มาเจอพี่ๆคนไหนบ้างอะครับ
หนูเข้าไปเล่าเรื่องกับพี่ตั้นในห้องส่งค่ะ
เอาเหรอเอามาเล่าที่นี่ด้วยเหรออุ้ยขอบคุณมาก
ใช่แล้วก็เจอน้องพังเจอพี่ตั้ม
ขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วใครมาเล่าบ้างแตงโมมาเล่าแล้วก็โน้ตกับกวาง
มีพี่โน้ตไปเล่าด้วยค่ะ
เอาเหรอ ได้นึกว่าฟังนะวันไหนที่เป็นแก๊งแฟนเดอะช็อคอะแวะมาที่ร้านเนี่ยขึ้นมาชั้นบนได้นะชั้น3นะเอาประสบการณ์มาเล่ากันที่นี่เลยก็ได้ครับอย่างน้องแตงโมกับแก๊งเขาก็ได้เหมือนกันเสียดายไม่ได้เจอกันนะโมนะ
ใช่มี ค่ะไม่เป็นไรหนูไปกินไปอุดหนุนร้านพี่ป๋องอยู่บ่อย
เอาได้ถ้าครั้งหน้าเจอพี่เนี่ยแนะนำตัวด้วยนะว่าเป็นแตงโมนะ
ๆได้ค่ะพี่ป๋อง
โอเคโมครับเรามาว่ากันที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันแล้วมันค้างกันเรื่องเปรต
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของประสบการณ์คุณย่าที่เล่าไว้เมื่อ40ปี วันนี้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พี่ฟังหน่อยเลยพี่รอมาร่วม1สัปดาห์นะฮะ
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์มันเป็นอย่างไรครับ
ค่ะพี่ เรื่องเนี้ยเกิดขึ้นตอนที่ย่า ย้ายจากสระบุรีอะค่ะพี่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
อืม ครับ
คือย้ายตามคุณปู่เพราะคุณปู่อะทำงานของราชการแห่งหนึ่งเลยต้องย้ายตามเข้ามา
อืม ครับ
ทีนี้ย่าก็เลยมาหาที่ได้ที่ตรงที่ดินแถวจตุจักร
อืม
ค่ะ ทีนี้บ้านที่อยู่เนี่ย
ครับ
มันจะอยู่ใกล้กับทางรถไฟ
อืมอืมอืม
ค่ะคือซึ่งบ้านของโมเนี่ยบ้านของย่าเนี่ย
ครับ
จะอยู่เป็นช่วงต้นซอย
อืม
คือสมัยก่อนย่าใช้คำว่าป่ามันยังไม่แตก
ครับ
คือมีบ้านแค่อยู่กันไม่กี่หลังแต่ละหลังก็คือจะห่างๆกัน
อืม ครับ
ในซอยบ้านเราเนี่ยจะมีบ้านอยู่5 หลัง
อืม
ค่ะแล้วทุกๆเช้าเนี่ยตอนประมาณเช้ามืดอะค่ะ คือสมัยก่อนมันยังไม่มีน้ำประปาไม่มีไฟฟ้า
อืม ครับ
เราต้องไปตักน้ำย่าบอกก็จะไปหาบน้ำมา
อืม
คือการหาบน้ำของเราเนี่ยมีสองที่ที่จะใช้น้ำได้
ครับ อืม
คือท้ายซอยคือเป็นคลอง
ครับ
กับ ถัดไปซอยถัดไปจะเป็นบ่อบาดาล
อืม
คือย่าบอกว่าถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยเราจะไปตักบ่อบาดาลเพราะว่ามันเดินทางสะดวกกว่า
อืม ครับ
เดินริมทางรถไฟไป
อืม
เดินตามไม้หมอรถไฟไป
อืม
เพราะว่าท้ายซอยเนี่ยมันเป็นป่า
ครับ
เขาก็กลัวอันตราย
อืม
คือตอนทุกๆเช้าเนี่ยย่าก็จะชวนป้าต้อย
ครับ
คือลูกสาวคนโต
อืม
ไปด้วยกันไปอาบน้ำด้วยกัน
ครับ อืม
คือวันนั้นน่ะเป็นวันโกนย่าบอก
ครับ
ก็เดินไปตักน้ำกันตามปกติ
อืม
ขากลับเนี่ย ก็เดินริมทางรถไฟกันมา
อืม
ย่าบอกว่าได้ยินเสียง
ครับ
เป็นเสียง
อืม
อยู่ยอดเหนือสูงแบบเสียงวิวยาวๆอยู่สูงแบบ
อืม อืม ครับ
เหนือยอดไม้อะค่ะ
อืม
ทีนี้ ป้าต้อยเขาเดินมาเขาก็บอกว่า แม่ทำไมวันนี้ตรงรางรถไฟมันมีเสาด้วย
อืม
มีเสาอยู่สองต้นค่อมรางรถไฟอยู่
ครับ เหรอ
อ่ะ ย่าเขาบอกมันจะมีเสาได้ไงเดินมายังไม่มีเมื่อเย็นก็ไม่มี
อืม
อ่ะ แล้วเสานี่มันจะมาจากไหน
ครับ
ต้อยก็บอกก็เนี่ยมันมีเสาพอพูดปุ๊บเสียงเนี่ยมันก็จะดังวี
อืมอืม
ดอยู่ตลอด
ครับ
คือย่าเริ่มรู้แล้วว่า มัน
อืม
ไม่ใช่เสียงลม
อืม
เพราะเสียงมันจะแหลมแหลมยาวๆแล้วก็แบบเย็นๆนะคะย่าบอก
ครับอืม ครับอืม
ทีนี้ ก็เดินเดินกันไปป้าต้อยด้วยความที่เขาสงสัยไอ้เสาสองต้นเนี่ย
อืม
แกก็ค่อยๆมองไล่ไปคือหาบน้ำไปแล้วแกก็
ครับ
มองค่อยๆไล่สายตาขึ้นไป
อืม อืม
แล้วพอแกก็แม่แม่ผีหลอก
อืมอืม
ย่าเขาบอกเฮ้ยผีอะไรไม่มีหรอก
ครับ เออ
เนี่ยผีตัวสูงเลยคือน่าจะเป็นแบบเปรตแล้วเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ย่าก็มองไปคือ
ครับ
เห็นปุ๊บ หาบน้ำพาลูกวิ่ง
เออ
ลุงโมก็ถามย่าว่าทำไมถึงไม่เอาไม่ทิ้งหาบ
เออ
คือถ้าทิ้งหาบมันก็จะสะดวกกว่าย่าบอกกลับถึงบ้านนะน้ำเหลือไม่ถึงครึ่งปี๊บเลยที่หาบกันมา
เออ ครับ ไม่หรอกแกคงตกใจมั้ง
ไม่แกบอกว่าเสียดายน้ำ
อืม อ๋อเหรอ ไม่
เสียดายน้ำเสียดายไม้คาน
ครับไม่ยอมทิ้งหาบก็วิ่งวิ่งไปงั้นแหละเออ
วิ่งมาทั้งอย่างนั้นแหละ
ครับอืม
เสร็จแล้ว
ครับ
คือย่าเขาบอกว่าพอมาถึงเนี่ยก็เล่าให้แม่แก่ฟังแม่แก่คือทวดนะคะ
เออ ครับ อืม
คือทวดของโม เล่าให้แม่แก่ฟังว่าเจออะไรแม่แก่เขาบอกว่า
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวพอพระมาเราก็ใส่บาตรให้เขา
ครับ อืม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 
อ่ะ ก็พากันใส่บาตรไป
ครับ
พอวันพระ
อืม
คืนนั้นตกเย็นเป็นวันพระ
ครับ
บ้านที่ย่าอยู่เนี่ย
อืม
คือเป็นบ้านยกสูงบันไดประมาณ
อืม
4-5 ขั้น
ครับ
เป็นบ้านไม้มุงด้วยสังกะสี
อืม
คือตัวบ้านเป็นบ้านโล่งๆคือเวลานอนก็จะนอนแยกมุ้งกัน3หลัง
ครับ อืมอืม
คือแม่แก่หลังหนึ่ง
ครับ
ย่าแล้วก็ลูกๆหลังหนึ่ง
อืม
คือตกเย็นวันนั้นอะประมาณ 5-6 โมงสมัยก่อนมันจะมืดมากพี่ป๋องเพราะว่ามันไม่มีไฟฟ้าแล้วมันก็เป็นรอบๆบ้านเรามันเป็นป่า
อืม ครับ อ้อ
ค่ะ วันนั้นคือฝนมันก็เริ่มพรำๆลงมา
อืม
ย่าบอกก็นั่งล้อมวงกินข้าวกันจุดตะเกียง
อืม
เสียงเดิมมาเลย
อืมวี
วีด
อื ม
แต่คราวเนี้ยเสียงมาอยู่เหนือหลังคาบ้านเรา
ครับ อืม
ทีนี้ ป้าเนี่ย ป้าต้อยเนี่ย
ครับ
แกรู้แกก็กลัวแกก็จะเดินไปปิดหน้าต่าง
อืม
พอเดินไปตรงหน้าต่าง
ครับ
เป็นขาเขาอะ
เหรอ
ยืนค่อมบ้านเรา
โอ้ครับ
ป้าต้อยแกก็รีบปิดหน้าต่างมาเลยแล้วแกก็คือมานั่งคือแม่แก่เนี่ยก็เลยพากันสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขา
อืม ครับ อืม
บอกว่าเขาไม่ได้มาทำอะไรเราหรอก
ครับ
เขาอดอยาก
อืม
เขาอดอยากเขาไม่ คงหิวไม่มีใครทำบุญให้อ่ะ
อืมๆๆๆ ครับ
เขาถึงมาขอเราเพราะเราทำบุญให้เขา
อืม
อ่ะ ก็ทำบุญไปอะไรไป
ครับ
แล้วกลับกลายเป็นว่าทุกทุกวันโกนและวันพระ
อืม อืม
เขาจะมาที่บ้านเรา
เหรอ ทุกวันโกนวันพระ
ใช่ค่ะ
อืมครับ
ทุกวันโกนและวันพระ
อ๋อ
ย่าก็จะเจออย่างเงี้ยคือย่าก็พยายามว่า
ครับ
จะหาว่าเปรตตนเนี้ยเป็นใคร
เออ
มาจากไหน
ครับ
ค่ะ ย่าแต่ว่าคือย่ากับแม่แก่เนี่ยก็จะทำบุญให้เขาจนเวลา
อืม
ผ่านไปเนี่ยเกือบเกือบปีอะค่ะพี่ป๋อง
ครับเออ
พอดีว่าตอนนั้นแหละย่าก็เริ่มจะขายของค้าขายแล้วก็คือ
อืมอืม
ขาหาขนมจีนขาย
ครับ
แกก็ข้ามไปฝั่งตลาดคือข้ามทางรถไฟไปมันก็จะเป็นอีกตลาดเป็นฝั่งตลาด
อืม อืม ครับ
ย่าก็ด้วยความที่ว่าขายของไปมันก็จะมีลูกค้าประจำ
อืม
ย่าก็เริ่มถาม
ครับ
เริ่มเล่าให้ลูกค้าประจำฟังว่า ฉันเนี่ยเจอเปรตแถวๆเนี้ย
อืมอืม
ไม่รู้มาจากไหนอะไรยังไงคือก็ไม่มีลูกค้าคนไหนบอก
ครับ เหรอ
จน ผ่านไปสักพักหนึ่งย่าบอกว่ามีลูกค้าประจำคนหนึ่งชื่อน้าเพน
อืม อืม อืม
อยู่ๆแกก็ทักขึ้นมาว่า
ครับ
สิ่งที่แกทำบุญให้เขาว่าทำดีแล้ว
อืม
ย่าก็บอกเอ๊ะ ทำบุญอะไร
ครับ
น้าเพนน้าเพนพูดถึงเปรตเหรอเขาว่าอย่างนี้
อ้อ
เขาก็บอกว่าใช่ แกทำให้เขาอะดีแล้ว
อ้อ
เพราะเปรตตนเนี้ยไม่มีใครทำบุญให้มันกินหรอก
อืม
เขาก็ถามเอาแล้วน้าเพนรู้เหรอว่าเป็นใคร
อืม ครับ
รู้สิ
อ้อ
มันเป็นคนบ้านอยู่ในตลาดนี่แหละ
เป็นอะไรนะเป็นคนโทษนะคนบ้า
เป็นคนที่เมื่อก่อนเขาบ้านเขาอยู่ในตลาด
อา
เขาชื่อตาศักดิ์
ครับ
ทีนี้ย่าก็เลยบอกว่าเอาแล้วทำไมถึงพ่อแม่เขาไปไหน
อืม
ไม่มีลูกเต้าให้ทำบุญให้เหรออะไรเงี้ย
อืมครับ
น้าเพนเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า บ้านของตาศักดิ์เนี่ยเดิมอ่ะ
อืม
เป็นลูกชายคนเดียวบ้านค่อนข้างมีฐานะ
อืม ครับ
ค่ะแล้วด้วยความที่ว่าพ่อแม่ก็ตามใจแกเป็นแบบนักเลงหัวไม้
อืม ครับ
คือ อยากได้อะไรต้องได้ชอบผู้หญิงคนไหนไปดักฉุดเอา
อืม อืมครับ
อ่ะค่ะ คือพ่อแม่ก็ด่าว่าคือพอถ้าพ่อแม่ด่าเมื่อไหร่เขาก็ลงไม้ลงมือกับพ่อแม่ทันทีเลย
อืม โอ้ครับ
ค่ะ ทีนี้ เขาบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งก็มีคือด้วยความว่าแกไปดักฉุดผู้หญิงมาแล้วผู้หญิงคนนั้นท้อง
อืม อืม ครับ
เขาก็เอาลูกมาทิ้งไว้ที่บ้านแกให้
อืม อืม
แม่แกก็เลี้ยงแม่ของตาศักดิ์เนี่ยแกก็เป็นคนเลี้ยงไป
ครับ อืม อืม
แล้วคือตั้งแต่มีเด็กคนนี้มาตาศักดิ์แกก็ยิ่งแบบไม่ค่อยเข้าบ้านสัมมาเลเทเมา
อืม ครับ
วันนั้นกลับมาแม่เขาก็ด่า
อืม
ด่าทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือตาศักดิ์เนี่ยเขาคว้ามีดแทงแม่ตัวเอง
ครับ อือครับ
แล้วไปโดนลูกของแกด้วยเพราะว่าแม่แกอุ้มลูกอยู่ก็คือว่าตายคาบ้านทั้งสองศพ
อา ครับ อ๋อ
แล้วแกก็หนีไปหนีหายไปหลายปีเลย
ครับ
จนแกกลับมาคือแกไม่ได้กลับมาธรรมดาแกพาเพื่อนมาปล้นพ่อตัวเอง
เออ ครับ พาเพื่อนมาปล้นพ่อตัวเองด้วยอืม
ใช่ค่ะ แล้วทีเนี้ย
ครับ
พ่อเขาก็ขัดขืนแกก็เลยบอกให้เพื่อนอ่ะจัดการพ่อได้เลย
อืม ครับ อืม
แล้วแกก็หนีไป
เออ
คือก็กลายเป็นบ้านนั้นมีคนตาย3 ศพแล้วนะคะพี่ป๋อง
ครับ
ผ่านไปสักพักคือเหมือนเรื่องคดีมันหายไปจบไปแกก็กลับมาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้
อืมอืม ครับครับ
อยู่ไปอยู่ไปคือเหมือนแกมีอาการจิตหลอน
อ๋อเหรอ
คือแกจะบอก
เออ
คนแถวนั้นว่าช่วยด้วย
ครับ
คือพ่อแม่มาตามไปเอามาให้ไปอยู่ด้วย
อืมๆๆๆ
อ่า ฉันอยู่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวก็มีคนมาคอยดักฆ่าฉัน
เออ
จน อยู่อยู่ไปอยู่ไปคือตาศักดิ์เนี่ยหายไป
ครับ
ไม่ออกมานอกบ้านไม่ออกมาหาข้าวกินอะไร
อืม อืม
เขาก็ไปเจอว่าตาศักดิ์อ่ะ ผูกคอตายอยู่ใต้ถุนบ้าน
อือครับ
หลังจากคือทาง คนแถวบ้านคนแถวชาวบ้านแถวนั้นอ่ะ
เออ ครับ
เขาก็เลยเอาตาศักดิ์ไปจัดการเรื่องพิธีศพไปเรียบร้อย
อา อา
แต่หลังจากที่เผาศพตาศักดิ์ไป
ครับ
คนแถวนั้นก็จะเจอเปรตตัวเนี้ย
หลังจากที่ตาศักดิ์เสียไป
ใช่ค่ะ
คนก็จะเจอเปรต
ก็จะเจอเปรต แล้วทุกคนที่เจอเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าลักษณะเนี่ย
อ๋อ ครับ
คือเหมือนที่ย่าเจอตัวสูง
อืมอืม
ดำ
ครับ
ตาเป็นเบ้าลึกโหลคือมองเหมือนเป็นหลุมดำอะค่ะพี่ป๋องแต่ไม่เห็นปาก
อืม ครับอืม อา
บอกมือใหญ่มาก
อา
คือเขาก็จะเดินร้องวี่แต่จะมาทุกวันโกนและวันพระ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
อา
ทีนี้
อุ๊ยขนลุกอืม
คนแถวนั้นแหละเขาบอกว่าเขารู้กิตติศัพท์ของตาศักดิ์กันเขาเกลียด
ครับ อืม
เขาเลยไม่ทำบุญไม่เผื่อแผ่ไม่อะไรให้
ครับ
ก็จะมีแค่บ้านย่าของโมกับป้าแก่
เออ
แกทำบุญไปให้ป้าแก่เขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอก
ครับ
เราไม่รู้เรื่องของเขา
อืมอืมๆๆเออก็จริง
เขาจะเป็นยังไงเราก็ช่างเขา เขาชดใช้กรรมอยู่
ครับ
เราทำบุญเผื่อเขาไป
อืม
ก็ ทำบุญให้เขาอ่ะ หลายปีนะคะพี่ป๋อง
ครับ
จนแม่แก่เสีย
อืม
พอแม่แก่เสียปุ๊บย่าบอกก็ไม่เคยได้ยิน และเห็นเปรตตัวนี้อีกเลย
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็คือหลังจากที่แม่แก่เสียเปรตตัวนี้เคยมาปรากฏตัวก็ไม่มาไม่มี
ค่ะ ก็ไม่มาไม่มี
เหมือนหายไปเลยคือไม่รู้ไปอยู่ยังไงจะไปผุดไปเกิดอะไรไม่รู้แต่อยู่ดีก็หายไป
หายไปเลย ไม่รู้ค่ะแต่คืออยู่ดีๆก็หายไป
อืม ครับ โอ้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 
ใช่ค่ะ
โอ้เปรตศักดิ์
เรื่อง เรื่องก็จะประมาณนี้ค่ะพี่ป๋อง
โอ้แต่เรื่องสมัยก่อนนะโมว่าฟังมันฟังแล้วมันผมอินนะยิ่งสมัยก่อนที่เป็นเรื่องเล่ามาจากปู่ย่าตายายอะไรแบบเนี้ยเรื่องเปรตอ่ะคือส่วนตัวเราก็ไม่เคยผมก็ไม่เคยเห็นนะไม่แน่ใจว่าน้องโมเคยเห็นเปล่านะ
ไม่หนูไม่เคยเห็นค่ะอย่าเห็นเลย
แต่ว่าคนสมัยก่อนเขาจะเห็นแบบนี้เนาะเห็นเปรตอะไรแบบเนี้ยโอ้แน่นอนว่าเปรตก็มาจากการที่ทำตัวไม่ดีนะ
ใช่ค่ะ
ทุบตีพ่อแม่ด่าว่าพ่อแม่ทำบาปทำกรรมก็จะกลายเป็นเปรตเปรตจะมีหลายแบบเมื่อว่าฟังไม่ได้มีแค่สูง
ใช่ ใช่ค่ะ
มือใหญ่ปากเท่ารูเข็มอย่างเดียวนะถ้าเราไปศึกษาในหนังสือเขาบอกว่าเปรตจะมีหลากหลายรูปแบบมาก
มีอีกรูปแบบหนึ่งที่ย่าบอกว่าแม่ที่แม่แก่ไม่กลัวเนี่ย
ใช่ อืมครับ
เพราะตอนที่แกอยู่สระบุรีเนี่ย
อืม
แกเคยเจอ
ครับ
แกก็จะเหมือนคือคนทำบุญเยอะค่ะพี่ป๋อง
อืมอืมอืม
แกนั่งสมาธิสวดมนต์บ่อยเขาบอกว่า
ครับ อืม
แม่แก่เนี่ยจะเจอเป็นเปรต
อืม
คือตัวไม่สูง
ใช่ใช่
แต่หัวเนี่ย
อืม
จะมีกงจักรปั่นอยู่ที่หัวตลอดเวลา
เหรอเห็นไหม
ใช่ค่ะ
อืม
บอกว่า
ครับ
ก็แม่แก่ก็เลย ก็อุทิศบุญให้ไปจนเขาหายไปเองอะค่ะพี่ป๋อง
อืม ครับ อืมเนาะก็ทำไปเถอะคือจะทำด้วยความรู้หรือไม่รู้ก็ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยเราก็ได้ทำบุญทำทาน
ค่ะ ใช่คือแม่
ส่วนเขาจะได้รับไม่ได้รับก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กุศลของเขาก็แล้วกัน
ใช่คือย่าบอกว่าพวกเนี้ยเขาน่าสงสาร
อืม ครับ
คือเขาทำผิดมาก็จริง
อืมอืม
แต่ว่าเขาก็อยากจะหลุดพ้น
อืม
อยากจะได้บุญ
ครับ
คือจะกินก็กินไม่ได้
ใช่
จะทำอะไรก็ไม่ได้ก็คือต้องรออาศัย
อืม ครับ
เศษบุญที่คนอื่นเขาทำไปที่บอกว่า
อืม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 
ให้แก่สัมภเวสีผีไม่มีญาติเวลาเขากรวดน้ำ
ครับ อืมอืม
พวกนี้ก็จะถึงจะได้เศษบุญไป
ครับ
ค่ะ
เนาะโอ้ยสนุกจังเลยอ่ะนะครับแล้วก็จังหวะเรื่องที่โมมาเล่าเรื่องเปรตเนี่ยก็พอดีกับช่วงของเปรตเดือน10ใช่ไหมพิธีชิงเปรตใช่ไหม
ได้ค่ะ อ๋อ
เออที่พี่ป๋องดูข่าวอ่ะเขาบอกว่าจะมีพิธีเรื่องของ ชิงเปรตเดือน10เดือน10ก็คือเดือนตุลาคม
ค่ะ
ใช่ไหมช่วงนี้พี่ดูข่าวอ่ะทางใต้เนาะจะเป็นทางใต้นะเขาจะมีพิธีชิงเปรตอะไรแบบเนี้ยนะเขาจะทำขึ้นมาเป็นเสาแล้วก็มีข้างบนจะเป็นเหมือนกับเป็นฐานเนาะ
อืม เป็นเครื่องเส้น
แล้วก็มีเครื่องเส้นเนาะแล้วก็พอหลังจากทำพิธีก็จะมีคนเนี่ยมนุษย์นี่แหละจะเด็กไม่เด็กผู้ใหญ่ปีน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 ขึ้นไปหยิบของที่คนเขา
ค่ะ อืม
มาบริจาคอะไรแบบเนี้ยเอาไป
อืม
โอ้ก็เป็นวิธีชิงเปรตเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่มีมานานแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ โหแสดงว่าเปรตศักดิ์นี่จะมาเท่ากับมา2วันติดเหมือนกันนะโมนะเพราะว่ามาวันโกนกับมาวันพระแสดงว่าเขาจะมา2 วันติดถูกไหม
ใช่ค่ะ วันโกนวันพระ ใช่ค่ะ
วันอื่นไม่มาแต่จะมาช่วงวันโกนกับวันพระเพราะว่าก่อนจะวันพระคือวันโกนแสดงว่ามา2วัน
ใช่วันอื่นไม่มา ค่ะ
โอ้โอ้โหสนุกมากเลยอะนะครับเรื่องที่ผมค้างกันมาตั้งแต่เมื่อศุกร์ที่แล้วนะสัปดาห์นี้มาวันเดียวคือวันนี้เลยว่าฟังครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะพยายามมาให้เยอะหน่อยแต่ผมชอบมาฟังเรื่องของน้องๆเวลาเขามาเล่านะแต่ละคนก็เล่าเก่งๆเล่าสนุกจังเลยอ่ะไปหาเรื่องเล่ามาอีกน้องแตงโมนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ มันมีเรื่องของคุณปู่ปู่เป็นน้องชายของปู่โม
อืม ครับ
ชื่อปู่ต่อเขาเป็นคนเหมือนคนเล่นของนะคะพี่บอง
อืมอืมอืม
แกก็จะมีเรื่องเล่าให้ฟังแต่คือว่าโมจะเจอกับเขาไม่บ่อย
ครับ อืม ครับ อืม
ค่ะ
อ้าว
จนแกเสียเนี่ย
อืม
แกตายไปแล้วที่บ้านไม่รู้
ครับ อา
แต่แกกลับมาที่บ้านที่กรุงเทพ
ครับ อืม
จน คือแกมาถึงบ้านมาเรียกมาเรียกมาเรียกย่าโม
ครับ อืม
ตอนนั้นคุณย่ายังอยู่
ครับ
ย่าก็อ้าวต่อทำไมไม่เข้าบ้านกุญแจก็มี
อืมครับ
แกก็บอกฉันมาลาเดี๋ยวฉันจะไปแล้ว
อืมอืม
แล้วพอแกหายไปปุ๊บ
ครับ
ทางสระบุรีโทรมาบอกว่าปู่ต่อเสียแล้ว
อืม อืม
แล้วเสียคือแกนอนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านคือเสียมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะพี่ป๋อง
ครับ อืม ครับเหรอ
โดยที่ไม่มีใครรู้
อืม
นั่นแหละ
อ้าวๆๆ
แล้วคือตอนแกอยู่อะแกก็จะมีเรื่องเล่า
ๆเหรอ
เล็กๆน้อยๆให้ฟังอยู่อะค่ะ
มาถ้างั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเราเจอกันนะแตงโมนะ
ได้ค่ะ
นะวันนี้เราฟังเรื่องเปรตคุณย่าก่อนเลยเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาติดตามเรื่องอื่นกันนะแล้วถ้ามีโอกาสมาที่ร้านอีกเนี่ย
ได้ ค่ะ
เราคงได้เจอกันนะ
ได้ค่ะ
นะถ้ามาเจอเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวขออนุญาตเลี้ยงข้าว <laughs> ได้ขอบคุณมากแตงโม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ป๋อง
นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับด้วยความเคารพฮะ